เตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะครับกับปุ้มปุ้ยตะลุยอวกาศนะครับผมวันนี้ผมจะมา เล่นวิถีแห่งกิเลนอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมากับทุนแค่50 บาทนะจ๊ะเพื่อนจ๋าทุนน้อยอีกแล้วนะครับผมทุนน้อยนะครับผม นะครับฝากเพื่อนนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะกดติดตาม Subscribe กับช่องผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับผม ไปจ้ะผมขอ bet ที่1 บาทก่อนนะครับผม พอทุนเรามาน้อยมากๆครับผม ผมชอบเล่นทุนน้อยๆนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า มาจ้าโอ้โห5 สตางค์ <laughs> นะครับผมไปกันต่อครับผม มาสิจ้าวันนี้ขอปังๆแล้วกันนะเฮงๆหน่อยจ้าวันนี้นะครับกับทุนแค่50 บาทนะจ๊ะ อ๋อมา 1.20 มาละ2.70 มากิน3ตัวกับคิวนั่นแหละจ้า117จ้าโอ้โหมาแล้วครับผม อ้าวมาโอ้โหเริ่มมาก็ประเดิมสวยนะจ้า 120.90 นะครับผมปรับ bet เป็น2 บาทครับผมไปกันต่อ นะครับผม ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะสำหรับดอกนี้นะครับผม มาจ้ะ โอ้โหอย่าทำร้ายกันเลยนะจ๊ะกิเลนจ๋า มาจ้ะ โอ้โหเคก็ไม่แตกให้เลยนะครับ เรามากับทุนแค่50 บาทนะจ๊ะเพื่อนจ๋าวันนี้นะครับผมทุนน้อยก็จิ๊ดลิดนะครับผม <laughs> อ้าว 0.80 ครับผม อ้าวมาครับผม 0.20 มาอ้าวมา กิเลน2ตัวโบ๊ะบ้าไป3มา นะครับผมไม่แตกให้ด้วยนะครับจะไม่เข้า scatter เลยนะครับเริ่มมาวันนี้นะครับ ขอฟรีหน่อยนะอ้าวมา 0.60 อยากขอฟรีหน่อยนะจ๊ะเค4.80 จ้ามา2.40 มา0.40 มาครับผม มา 0.8 1.20 2ตัว 0.80 จับคู่เจซะงั้นอ้าวไปครับผม10 บาท จุด40ปรับเป็น3 บาทนะจ๊ะเพื่อนจ๋า นะครับค่อยๆเป็นค่อยไปนะจ๊ะเพื่อนจ๋า อ้าวมาครับผมโอ้อยากได้ scatter จังเลยอยากเข้าจังเลย scatter เนี่ยอยากเข้าจังเลยมา จังหวะไหลขานอกมาขานอก มา โอ้โห 6.90 นะครับผมไปต่อ เฮ้ยมันเขี้ยวเหลือเกินกดซื้อ อ้าวมาไหม scatter มาไหม scatter ตัวเดียวโบ๊ะปะไม่มาซะด้วยโอ้เจ็บปวดหัวใจ นะครับผมไปกันต่อ นะจ๊ะเพื่อนจ๋า โอ้โหนะครับผมไปกันต่อนะอ้าวโอเคไปจ้าสุดยอดนะจ๊ะเพื่อนจ๋ารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่ให้นำให้ลอกเลียนแบบนะครับโอ้ผักเต็มเลยโอ้โห นั่นนะจ้านั่นนะจ้า ถ้ามีเรียนน้ำเต็ม อ้าว 124.80 ครับผมจังหวะนี้สวยงาม โอ้โหนะครับผมจังหวะคอมโบหนักๆนะครับผมก็มีให้เห็นนะจ้าเริ่มมานะครับ โอ้โห 480.30 ครับผมไปกันต่อนะครับผม มาจ้า มาจ้านั่นแหละจ้า18 บาทมาจากผักใบเขียว โอ้โหมา 19.20 นะครับ โอ้ทำไมรู้สึกหิวข้าวเลยมันจ๋าหิวข้าว นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต กิน ของเล่นก่อนนะของว่าง ไปจ้ะ มา เป็น5จ้ามันจ๋า5 บาท มาจ้า เฮ้ย เงียบไปเปล่า อ้าว scatter มาจ้าโอ้โห จะมาได้ โอ้โห1 1 1หมดเลย <laughs> ไปครับผม หมุนฟรี8ครั้งต้นคูณ2ครับผมไปจ้า นะครับมาจากกินน้ำสักครู่ครับผม ฮัลโหลฮัลโหลโอ้โห ไมค์ผมเสียงหายเพื่อนจ๋าขอโทษจ้าเพื่อนจ๋า ไมค์ผมเสียงหายนะครับผมขออภัยด้วยจ้าเพื่อนจ๋า ผิดพลาดทางเทคนิคนะจ้า <laughs> ไมค์ผมเสียงหายอ่ะโอ้โหอะไรนะ มาจ้า60มาแล้วจ้า โอ้โหไม่เสียงหายนะครับผมไม่น่าละคุยคนเดียว <laughs> ไม่ยินเสียงออกไมค์นะครับจะขอประทานอภัยด้วยนะจ๊ะเพื่อนจ๋า นะครับผมไปกันต่อครับผม มาจ้ะ มาจ้ะ ตรงนี้ไม่ สงสัยต้องได้เลิกซื้อใหม่มั้งเดี๋ยวไม่เสียงหายนะจ๊ะ <laughs> ครับผม ไปจ้ะอีก11 ครั้งนั่นนะจ้ะมา อีกหนึ่งตัวจะ scatter มาไหมจ๊ะ scatter มาไหม scatter อ้าวมาจริงๆด้วยนะครับตามคำเรียกร้องนะครับผม109 บาทจากไม้นี้ มาโอ้มันจะ1กับ1มา3อยู่2 3อยู่โอเคนะครับผมไม่บวกเดียวไม่คูณเลย <laughs> นะครับผม12 ครั้งเริ่มต้นคูณ1นะครับไปต่อจ้า นะครับผมขออภัยนะจ๊ะเมื่อกี้ทำไมผมเสียงหายนะครับผม ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับไปครับผม2 ครั้งครับผมคูณ2มาจ้ะ มาจาก180นะครับผม180นะครับผม อ้าวมาครับผมคูณ7มา คูณ7ไป21 บาทครับผม คูณ8ไป64 บาทจ้ะ คูณ9คูณ9จ้ะคูณ9โอ้โหคูณ9จากคูณ9มา อ้าว27 บาทครับผมมาคูณ10แล้วคูณ10อีก6 ครั้งครับผม6 ครั้ง6 ครั้งจาก6 ครั้งนะครับผม20ไป คูณ11จาก11 11จาก11มา คูณ14ไปนั่นแหละ28 บาทครับผม โอ้โหบวกมา598นะครับผมไม้นี้ครับผมสุดยอดครับผมไปกันต่อครับผม สปินฟรี1ครับผม มาจ้ะมาจ้ะ ไปจ้า120 บาทแล้วคูณ16มา128จ้า โอ้โหไม่แตกด้วย โอ้โหไม่แตกด้วยนะจ๊ะ ของอะไรนะจ๊ะ ได้มา 1168.50 นะครับผม อ่ะมาผมปรับเบ็ดสักครู่ครับผม เอาสัก ไป50ไปเลย นะครับผม50จ้ะ นั่นแหละมาจาก20มาแล้วอันนั้นแหละ10มาแล้ว เลิกงักนั่นแหละ4 15มาแล้ว15โอ้โห ไปต่อสิจ้าเพื่อนจ๋ารอเลยจ้า โอ้โหครับผมกับเบ็ด50บาทนะครับ มา80มาแล้ว17.50 มา นั่นแหละ210บาทเกรนมา2ตัว โบบาไป200อ้าวมา1ตัวจ้า scatter อีก1ตัวเท่านั้น โบบะนั่นไงมาแล้วจ้า scatter มาแล้วครับผมโอ้ยนะครับ บวกมา 507.50 ครับไม้นี้ครับผม โอ้โหไม่คูณอีกแล้วอ่ะโอ้โห2 1 2 2ครับโห12 ครั้งเริ่มต้นคูณ1ครับผม <laughs> ไปต่อจ้า นะครับผมไปกันต่อจ้าเพื่อนจ๋า โอ้โหคูณ2อ่ะอีก7ครั้งเอามา40อ้าว80ไปนะครับผม คูณ3จากคูณ3มาคูณ3คูณ3จากคูณ3มาสิจ๊ะโอ้โหเงียบไปเปล่า โอ้โหเงียบไปเปล่าโอ้โหอะไรครับอีก3ครั้งเท่านั้นครับผม อ้าวมา นั่นละจ้า60มาแล้ว คูณ4คูณ4มาครับผมโอ้โหอะไร อะไรจ๊ะ โอ้โหสุดท้ายแล้ว นั่นแหละ300บาทยังโอเค โอ้โหได้มา455ครับผมไปต่อครับผม ผมขอเบ็ดมือไปก่อนนะครับช่วงนี้ครับผม30นะครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะครับกับปุ้มปุ้ยตะลุยอวกาศแล้วก็วิถีแห่งกิเลนนะครับผม <laughs> นะครับผมฝากเพื่อนนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะกดติดตาม Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่นำให้ลอกเลียนแบบโง่มาแน่นอนโอ้โหแถวพี่ขนาดนี้ว่างขนาดนี้ต้องมาแหละ เฮ้ยไม่มาเฉยครับผมโอ้โหไม่มาเฉย แถวโคตรว่างนะเมื่อกี้โอ้โหสี่ช่องมาไหมเนี่ย มา 77.50 แถวนี้แถวนี้มาไหม เบิบอ้าวมาจ้า อุ้ยลุ้นตลอดเลยนะเสียชื่อนะ มา890นะครับผมไปกันต่อครับผมเอามา1 1โอเคยังโอเค ยังมีตัวคูณนะจ๊ะนั่นจ้ะคูณมา ไปจ้ะ9ครั้งเริ่มต้นคูณ2ครับผมไปครับผม เริ่มมากัน 1277.50 เลยนะครับผม ไปจ้ะ นั่นแหละ240คูณ7ไป1680จ้า1680ครับผมคูณ7มาแล้วเร็วๆจ้า อีก7ครั้งคูณ9มาแล้วจังหวะดี จังหวะดีจ้ะจังหวะดีมากเลย จังหวะโคตรดี มาจ้ะ675จ้า220ครับผม65มาคูณ13กับเค นั่นละจ้า3,600จ้านั่นแหละนั่นแหละโอ้โหสปินฟรีมา2เลยเหรอเนี่ยโอ้โหนะครับผม แจ่มจริงนะครับผมได้สปินฟรี2ตัวเลยครับผมโอ้โหเป็น7ครั้งเหมือนเดิมนะครับผม7ครั้งคูณ17อ่ะเอาสิ โอ้โหโอกาสแบบนี้ครับผมมาแล้วจ้าโอกาสแบบนี้มาแล้ว มาจ้ามาจ้าโอ้โหมา อ้าว85จ้า อ้าวไป570จ้าคูณ19ไปคูณ1จ้า21 21มา570จ้าไม้นี้ครั้งสุดท้ายแล้วครับผมครั้งสุดท้าย โอ้โห บวกมาเลยจ้า ดอกนี้8172.49ครับผมโอ้โหสุดๆจ้า ปรับเบ็ดจ้าเป็น100ครับผมไปครับผม อ้าว50มา โอ้โหเจเพียบเลยแต่ไม่แตก30จ้ะ เราเปิดเทอร์โบจ้ะมันจ้า เบิบอ้าว60มา เบิบ อ้าวจ้ะมา อ้าวเข้า scatter อีกแล้ว5ตัวด้วยนะครับผมโอ้โหสุดๆจ้า โอ้โห โอเคนะครับผม2 3คูณ1ครับผมต้นคูณ2ครับผมไปจ้า12ครั้งครับผมไปครับผมเรา 1,050นะครับผม มาจ้ะมาสิจ้ะ เพื่อนจ๋าจังหวะนี้ นั่นแหละจ้ะนั่นแหละจ้ะนั่นแหละนั่นแหละมาจ้ะนั่นแหละ220นะครับผม อ้าว130ไป คูณ15มาจ้ะ คูณ15มาจ้ะ15นั่นแหละ450สิจ้ารออะไรจ้า ไปสิจ้า2039.99เอาสิโอ้โห2490นะครับผมไปครับผม อีก9ครั้งอ่ะคูณ19โอ้โหโอกาสนี้ไม่มีบ่อยๆจ้ะเพื่อนจ๋าโอกาสเนี้ยโอ้โห ตัวคูณเยอะมากๆนะจ๊ะตัวคูณเยอะมากเลยนะครับเอาอีกโอ้โหทำไมเงียบจังเลย เคนั่นแหละจ้ะนั่นแหละ9120จ้า10ไปนั่นแหละ944.99ไปสิจ้า23ไป3795เอาสิ2ตัวกิเลน เอาคูณ25ไป9875เอาสิจ้าโอ้โหไหลมาไหลมา27โอ้โห19440น่ะเอาสิ โอ้โห นะครับจังหวะนี้โอ้โหนะครับ43175นะดูดิเพื่อนโอ้โหคูณ29อ่ะ โอ้โหโคตรจะปังนะครับ กับวิธีแห่งกิเลนวันนี้ ไปจ้ะอีก5ครั้ง อีก4ครั้งเท่านั้นครับผม3ครั้งเท่านั้นนะครับโอ้โหเราจากทุนแค่50บาทแล้วจ้ะ ประมาณ62แล้วสิเพื่อนจ๋าโคตรโหดมาแล้ว โอ้โหนะอิ่มหนำสำราญอีกแล้ววันนี้นะครับผมสุดยอด ได้เวลาไปกินซอยจุจ้ะอ้าว930นะครับผมมาจ้ะ เนี่ยได้เวลากินซอยจุจ้ะ1ครั้งสุดท้ายครับผมมาได้อีกครั้งหนึ่งครับผมสุดท้ายแล้วจ้ะสุดท้ายหมดแล้วครับผมโอ้โห บวกมาเท่าไหร่ครับผมโอ้โห49885เพื่อนโคตรโคตรโหด ผมขอเป็น auto ไปแล้ว50ครั้งครับผมอ่ะโอเคนะครับวันนี้ กับวิถีแห่งกิเลนนะครับผมโอ้โหจังหวะขานอกโบ๊ะบะจังหวะ free spin ก็โอ้โหแต่ combo หนักๆนะครับผมเต็มที่เลยโอ้โหแล้วก็ scatter มาบ่อยมากๆนะครับเข้าบ่อยมากๆเลยนะครับผมกับวิถีแห่งกิเลนวันนี้โหถือว่าโอเคนะครับ ยังโอเคเสมอแหละวิถีแห่งกิเลนนะวันนี้นะครับโอเคตลอดแหละนะครับผม <laughs> นะครับวันนี้ผมคงต้องขอตัวก่อนนะครับผมฝากเพื่อนนะจ๊ะกดไลค์นะครับผมกดแชร์กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยครับ แล้วก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบกันนะครับ ไปจ้าเพื่อนจ๋าวันนี้ผมคงขอตัวจากสวัสดีครับโอ้โหโคตรจะปังอะกิเลนอะวันนี้